เหนียว ยิ้มหน่อยอ่า เย็นขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วชิลมากๆดูเลย ใครจะเชื่อจะชิลขนาดนี้อ่ะ เย็นกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นั่งดูอ่างตัวเองมีน้ำอยู่ข้างในเย็นสบายใจ เย็นสบายเฉียบเลย ก็บอกแล้วว่าเมืองไทยอากาศมันร้อนหนูเป็นหมานอกจ้า เลยต้องนั่งอ่างสบายสบาย เงียบเงียบเข้าไปดูหน่อยดิ ยิ้มหน่อย ข้าวเหนียว ยิ้มหน่อยเร็ว เหนียว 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 ไม่ต้องออกมาเดี๋ยวค่อยเวลาถึงจะออก อืม เห็นไหม ยิ้มสวยๆเลยหนูสวยอยู่แล้ว ทำไมอยากออกเหรอ ถึงเวลาก่อนค่อยออก เดี๋ยวป๋าจะพาไปเที่ยวนะ โอเคป่ะ หืม โอเคไหม อยู่ไหนก่อน เดี๋ยวป้าป๋าจะพาไปเที่ยว อ่างก็สวย เจ้าของก็น่ารัก แถมยังเย็นสบาย ไม่มีใครเหมือนเลยวันนี้ หลับตาแป๋วเลย จู เฮ้ยวันนี้ฉันสบายจริงเลยนั่งอ่างเย็นสบายไม่สนกับใครละ ติ้งแนงนิ่งแนง ติ้งแนงนิ่งแนง